สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้การใช้งานเครื่องคิดเลข TI-84 Plus CE นะครับในหัวข้อของ Quadratic Equation กันครับ โดยเราจะมาเรียนรู้ผ่านโจทย์การคำนวณกันเลยครับผม โดยในตัวอย่างแรกนะครับ ให้สมการ h นะครับเท่ากับ 1 ส่วน x ลบ5ทั้งหมดยกกำลัง2บวกกับ4คูณ x ลบ5นะครับบวกกับ4ตามที่อยู่ในโจทย์ทางด้านบนเลยครับ อยากรู้ว่าค่าของ x ที่ทำให้ฟังก์ชัน h หาค่าไม่ได้นะครับ h จะหาค่าไม่ได้นะครับ ก็ต่อเมื่อตัวส่วนนะครับมีค่าเท่ากับ0หรือ วงเล็บของ x ลบ5ทั้งหมดยกกำลัง2บวกกับ4วงเล็บนะครับ x ลบ5บวก4เท่ากับ0นั่นเองถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็กดมาที่หน้าของกราฟนะครับ แล้วเราก็ใส่สมการอันแรกได้เลยครับ ก็คือ x ลบ5ทั้งหมดยกกำลัง2บวก4คูณกับวงเล็บของ x ลบ5บวก4นะครับ หลังจากนั้นนะครับดูกราฟที่เกิดขึ้นนะครับ โดยกดไปที่ปุ่มกราฟครับ เราจะได้สมการนะครับที่มีลักษณะตามกราฟที่เกิดขึ้นนะครับ และฟังก์ชัน h นะครับจะหาค่าไม่ได้นะครับ ก็ต่อเมื่อตัวส่วนหรือว่ากราฟนี้นะครับมีค่าเท่ากับ0ถูกไหมครับ ซึ่งจุดนะครับที่ทำให้กราฟนี้มีค่าเท่ากับ0นะครับ เราใส่มาที่ y ครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือ y 2มีค่าเท่ากับ0นะครับ หลังจากนั้นดูกราฟที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือจุดตัดตรงนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะหาจุดตัดนะครับ โดยกดไปที่ calculate นะครับ second แล้วก็ calculate ครับ และหานะครับ จุดตัดนะครับในแนวแกน x นะครับ ก็คือ 0 หลังจากนั้นเลือกขอบเขตของเราที่ต้องการนะครับ แล้วก็โจทย์ให้ทำการลอง ใส่ค่าที่เราคิดว่าน่าจะเป็น จุดตัดนะครับ ก็กด enter ครับ ก็จะได้ ค่า x นะครับเท่ากับ 2.99 นะครับ และ y เท่ากับ 0 ซึ่ง x ก็คือมีค่าเท่ากับ 3 นั่นเองครับ ในข้อถัดมานะครับ ในระบบพิกัดฉาก x y นะครับ ให้ y เท่ากับ 3x square ลบ 14x นะครับ ตัดกับกราฟของ y เท่ากับ x โดยที่จุดตัดก็คือจุด 00 และ AA อยากรู้ค่าของ a นะครับว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ วิธีการนะครับในข้อนี้ก็สามารถ แทนนะครับ x และ y นะครับ โดยที่ x เท่ากับ a และ y มีค่าเท่ากับ a ไปยังสมการดังกล่าว แล้วก็ ดำเนินการแก้ค่า a ออกมาได้เลย หรืออีกหนึ่งวิธีนะครับ เราก็ใช้เครื่องคำนวณเชิงกราฟนะครับในการ คำนวณ โดยที่นะครับอันดับแรกเราไปที่ค่า y เท่ากับนะครับ และทำการเคลียร์ค่านะครับ หลังจากนั้นพลอตกราฟนะครับที่เราต้องการก็คือ 3x square นะครับ ลบกับ 14x และอีกหนึ่งสมการนะครับก็คือ y เท่ากับ x หลังจากนั้นดำเนินการวาดกราฟออกมานะครับ ก็จะปรากฏ กราฟ 2 อันนี้นะครับ โดยที่ตัดที่จุด 00 และ AA นะครับ อยากรู้ว่า A คือจุดอะไรนะครับ ก็ ดำเนินการ calculate นะครับ ก็ไปที่ second calculate นะครับ และหาจุด ตัดที่เกิดขึ้น โดยที่เรารู้แล้วนะครับว่าคือจุด 00 กับ AA ซึ่งเราก็เลื่อนขอบเขตไปให้ ในข้อนี้นะครับ โจทย์ก็บอกว่าให้เราเลือกกราฟแรกนะครับ ก็กราฟสีน้ำเงินนะครับ และอันที่2นะครับ กราฟสีแดงเลือกบริเวณไหน ผมเลือกบริเวณใกล้ๆกันเลยนะครับ กด enter หลังจากนั้น enter อีกครั้งหนึ่งเพื่อลองให้เครื่อง วนค่านะครับ ก็จะพบว่าจุดคู่อันดับอีกอันหนึ่งที่เป็นจุดตัดก็คือ 5 5 นะครับ โอเค แสดงว่า a นะครับ ก็มีค่าเท่ากับ 5 นั่นเองครับ และในถัดมานะครับ อยากรู้ค่า x นะครับ ที่ทำให้ เศษ 1 ส่วน x square บวก 3x ลบ 10 นะครับ หาค่า ไม่ได้นะครับผมก็ มาดูกัน เช่นเดิมนะครับ เราก็ค่านี้ฟังก์ชันนี้จะหาค่าไม่ได้ก็ต่อเมื่อ x square บวก 3x ลบ 10 มีค่าเท่ากับ 0 นั่นเองครับ ให้ y 2เป็น0นะครับ แล้วก็ y 1นะครับ ก็คือ x square บวก 3x ลบ10นะครับ หลังจากนั้นดำเนินการกด enter ได้เลยครับ โอเค แล้วก็ดูกราฟที่เกิดขึ้นนะครับ เราก็จะได้ค่า จุดตัดที่เกิดขึ้นนะครับของคู่อันดับออกมาแล้วนะครับ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ อยากรู้ค่า x ถูกไหมครับ ที่ทำให้ y มีค่าเท่ากับ 0 นะครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ไป calculate นะครับ second แล้วก็ calculate เลือกไปยัง 0 และเลือกขอบเขตที่เราต้องการนะครับ โอเค ได้คู่อันดับแรกนะครับ ก็คือ x เท่ากับลบ5 y เท่ากับ 0 และอีกอันนึงนะครับ มีอีกจุดตัดหนึ่งก็ second calculate นะครับ แล้วก็เลือกจุด 0 ครับ โอเค เลือกจุดที่สนใจนะครับ ก็จะได้ x เท่ากับ 2 y เท่ากับ 0 นะครับ เพราะฉะนั้นในข้อนี้นะครับ ช้อยไหนที่ x เท่ากับ 2 หรือ x เท่ากับลบ5นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกคำตอบนั้นได้เลยนะครับผม